สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มและผู้ติดตามทาง YouTube ทุกๆท่านครับ วันนี้นะครับชัยณรงค์ก็พามาชมนะครับ ดอกไม้อีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าดอกไม้เนี่ย หลังจากที่เราได้ปลูกและดูแลเอาใจใส่เรียบร้อยแล้วก็ ผ่านหน้าฝนนะครับก็คือปลายฝนต้นหนาวนะครับเขาก็จะเริ่มผลิบานออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ดอกกุหลาบเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ไวต่อ สภาพอากาศเช่นกันนะครับ หลังจากที่ฝนได้หยุดไปแล้วนะครับเราก็เริ่มใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำได้เลยนะครับรดน้ำได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาปรับตัวไม่ทันอย่างเช่นว่าหน้าฝนเนี่ยเขาเคยได้รับน้ำฝนทุกวันนะครับแต่ว่าพอฝนหมดปุ๊บมันก็จะ เข้าสู่ฤดูแล้งหรือฤดูหนาวนะครับ ทำให้เขาอาจจะช็อกได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะครับที่เราจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ รดน้ำไปเลยนะครับ ก็จะได้กุหลาบที่ผลิใหม่แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือถ้าเราปลูกหลายๆสีเนี่ยอย่างเช่นสีชมพู วันจันทร์ก็สีเหลืองอย่างเงี้ยหาเอาไว้อวดเพื่อนๆนะครับสวัสดีวันจันทร์นะครับสวัสดีวันอังคารสีชมพูนะครับ และ ข้อดีของดอกกุหลาบบ้านเราก็คือนะครับมันมีหลายเฉดสีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวปีนี้ชัยณรงค์ก็จะ นำมา ปลูกอีกหลายๆเฉดสีนะครับเพราะว่ามีเยอะมากนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีในการที่เรา ขยายพันธุ์ของกุหลาบนั้นนะครับหรือว่าทำพันธุ์ของกุหลาบนั้นนะครับ ได้เทคโนโลยีแบบใหม่มานะครับทำให้เกิด การผสมสี เป็นเฉดสีต่างๆมากมายเลยครับ นะครับ ก็ชัยณรงค์ก็พยายามที่จะปลูกแล้วก็ เอามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับอันนี้ปลูกมา น่าจะ 2-3 ปีแล้วมั้งนะครับตั้งแต่โควิดรอบก่อนรอบแรกๆเลยนะครับตอนนั้นนะครับน่าจะ3 ปีแล้วมั้งครับ ก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าดอกกุหลาบเป็นพืชที่ทนนะครับทนมากนะครับ เราก็จะได้มีดอกกุหลาบใครชอบสีชมพูนะครับก็มีเฉดสีชมพูต่างๆนะครับ ใครชอบสีแดงก็จะมีเฉดสีแดงต่างๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องอย่าลืมนะครับตัดแต่งกิ่งทำสาวใหม่ทุกครั้งนะครับ เวลาดอกมันเริ่มเล็กลงเล็กลงนะครับก็ตัดทั้งหมดเลยนะครับตัดกิ่งให้เตี้ย เกือบติดดินเลยนะครับ หรือติดกับตาที่เขา ติดมานะครับก็จะได้ดอกใหม่ๆออกมาแบบนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับผมใช้ปุ๋ย CF3 นะครับดอกกุหลาบนะผมใช้ CF3 เลยเพราะว่าต้นมันโตแล้วนะครับก็ใส่ CF3 ลงไป1ช้อนโรยรอบๆก็รดน้ำนะครับ เรามีแบ่งทดลองด้วยนะขนาด 5 กิโลกรัมใครอยากได้ปุ๋ยพิมพ์ว่าอยากได้ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ส่วนที่ปลูกใหม่ๆนั้นอาจจะใช้ CF2 นะครับรองพื้นก่อนแล้วก็ค่อยปลูกนะครับ หรือใครอยากได้เป็นแบบ gift set นะครับก็จะมีแบบ gift set 300 บาทนะครับก็คือได้ทั้ง2อย่างเลยอย่างละ1กิโลกรัม นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ